วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
อันนี้วัตถุมงคลประจำวันนี้
เริ่มเลย
นี่นะ ก็ เป็นสิ่งที่ทุกคนรอคอย คนที่เก็บตะกรุดบูรพาจารย์ไปแล้ว
สองอย่าง
แม้กระทั่งไอ้โด้งเนี่ยล่าสุดไอ้โด้งก็มาบอกนะวันนี้ไอ้โด้งขึ้นมาบอกอาจารย์วัตถุมงคลนะผมยอมรับและสุดยอดเลย ตะกรุดบูรพาจารย์ ผมมีปัญหากันเรื่องหนึ่ง แก้ไม่ไขไขไม่ตกผมบอกเขาบอกวันนี้พรุ่งนี้รู้เรื่องเลย
อืม
และเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ด้วย นี่คือกับเจ้าโด้ง
ครับ
เจ้าพาชัยที่อยากได้มีมูลเหตุ นี่พูดออกในรายการเลยพาชัย
<chuckles> พาชัยนี่ถามผมทุกรอบเลยมายังมายัง
พาชัยที่ อยากได้สุดๆอยากได้เนี่ยมีมูลเหตุเลย พาชัยเนี่ยไปนับถือพระกรรมฐานองค์หนึ่ง
อ๋อ
แล้วชักวัตถุมงคลทั้งหมด
ใช่
ออกมาตั้ง
ใช่
ให้พระองค์เนี่ยดูว่า
อะไรรุนแรงที่สุด
ช่วยดูพลังให้
พลังพุทธคุณ
ช่วยจับพลังให้หน่อย
จับพลังพุทธคุณ
ว่าวัตถุมงคลในเนี่ยอะไรพลังงานรุนแรงที่สุด
ใช่
พุทธคุณไหนรุนแรงที่สุดพระองค์นี้ก็หยิบตะกรุดบูรพาจารย์แล้วก็บอกเนี่ยพลังรุนแรงมาก
ใช่ ถูกต้อง
คนเสกเนี่ยเป็นเกจิโบราณมาก
ใช่ถูกต้อง
ซึ่งไม่น่าจะมีชีวิตอยู่ด้วยก็งงว่ามาได้ไง
อืม
อืม
คราวนี้ พาชัยมันเจอไปแล้วปุ๊บกลับมาเห็นว่าเช่าไปกระจายเลยนะ
ถูกต้องเป็น10 ดอก
แล้วก็อาจารย์ครับตะกรุดบูรพาจารย์มีทั้งหมดกี่เนื้อเราก็ไล่ให้ฟัง
อ่า
มันก็มีเนื้อเงิน
ทองเหลือง
ใช่ไหมก็คือแล้วก็มีเนื้อทองเหลืองก็คือแล้วก็เนื้อทองแดง
อ่า ใช่
จริงๆแล้วเราตั้งใจจะทำให้เป็นสามกษัตริย์แล้วพกติดตัว
ใช่
เราไม่ได้คิดจะบอกในรายการแต่
ใช่
ตะกรุดที่ทำยากที่สุดคือตะกรุดนี่เนื้อนี่
ใช่ในทองแดง
ยากที่สุดทำนานที่สุดแล้วก็ เชื่อว่า จิตทิพย์จะเป็นวิญญาณที่มาพุทธาภิเษกเนี่ยเยอะมาก เยอะจนนับไม่ถ้วน แล้วก็เป็นตะกรุดที่อาจารย์แกก็หวงไม่ให้ด้วยนะ ไม่ให้คนนอกไม่ได้ดอกเดียวเลยให้เรามาทั้งหมดเลย เราก็เลย หวงต่อไง พอเรามานั่งเสกพระบนสำนักแล้วมีตะกรุดที่อยู่ในรังด้วย เราก็เห็นเลยว่าโอ้โหพุทธคุณรุนแรงมาก
อืม
เราก็เลยหวงแล้วเราก็ไม่คิดจะให้เช่า
อืม
แต่คราวนี้สมาชิกเนี่ยเรียกร้องล่าสุดไอ้ด้งก็ยังเรียกร้องอยู่
อืม
ล่าสุดที่ด้งขึ้นมาก็ยัง
อยากได้
ขึ้นมาสวัสดีปีใหม่
มาเล่าให้ฟังสวัสดีปีใหม่แล้วก็เล่าเรื่องตะกรุดให้ฟัง แล้วก็เห็นอาจารย์บอกยังมีดอกบอกเนี่ยอาทิตย์เนี่ยพอดีเลยเดี๋ยวดูเลย วันนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวดูเลยด้งเหมือนกับด้งรู้เลยเขา ตั้งใจออกวันนี้เลย
พี่ด้งออกไปยังครับพี่ด้งออกไปยังครับยัง
ยังไม่ได้บอกราคาเลย
อ๋อ
ก็เลยยังไม่ได้เช่าไป
ครับ
ตะกรุดบูรพาจารย์ดอกเงินดอกเท่าไหร่
2,000
2,000
2,000 ตะกรุดทอง
ทองเหลือง 1,000
หนึ่ 1,000
เหลือง 1,000 อันนี้ที่จริงอ่ะมันต้องแพงกว่าทุกดอกนะ
พัน อืม
เพราะว่าจำนวนเนี่ยน้อย
อืม
น้อยมากมีแค่หลักไม่กี่ร้อยเอง
ใช่
แล้วก็จีวรที่พันนี่ก็ไม่ธรรมดาด้วย
เนื้อทองแดงนี่คือเนื้อสุดท้ายแล้วใช่ไหม
โอ้ยให้มึงเช่าได้แค่นี้แหละไม่มีแล้ว
ใน แต่ที่จริงมีอีกแต่จ่ายให้สมาชิกแค่ 3เนื้อ
มันมีทองคำแท้มีเงินแท้มีนาคแท้
อ๋อโอเค โอเค
แต่มีแค่หลัก10 ดอกมีไม่เกิน
อ๋อ
อ๋อ
30 ดอกต่อหนึ่งเนื้อ
อ๋อ
อาจารย์
มันเช่าไม่ได้หรอกถ้าเช่ามึงเละ
เช่าได้ดิ
อาจารย์ให้สมาชิก VIP บอกสนใจนี่หลังไมค์ได้ไหม
ไม่รู้เด็
อึกอักอึกอักอึกอัก
ไม่เอาดีกว่า ไม่เอาดีกว่าแต่เอาเถอะเอาที่ไว้ก่อนเนี่ยเอานี่เอานี่เอานี่
อ่ะโอเค ก็
แล้วนี่ให้พาชัยไปให้พระดูว่า
พลังเป็นยังไง
แรงกว่าไหมใช่ไหม
พุทธคุณเป็นยังไง
นั่นแหละรับประกันว่าโคตรฮะลือโหด
อืม
อืม
นั่นแหละ ใครที่เคยเช่าตะกรุดบูรพาจารย์ไปเนี่ย
จะรู้พุทธคุณ
จริง
แต่อันนี้คือรุนแรงสุด
ถ้าเคยพกจะรู้เลยว่า โหไม่น่าเชื่อเล็กพริกขี้หนู
แต่แปลกตรงที่เนื้อทองแดงที่จริงน่าจะพุทธคุณถูกสุดน้อยสุดเนาะแต่นี่กลายเป็นรุนแรงสุดเนาะ
ถูกสุด
คือในโลกทิพย์วิญญาณเนี่ยเขาไม่สนหรอกว่า
เป็นเนื้ออะไรใช่ไหม
อะไรมีค่าหรือไม่มีค่า
อืมอืม
ความมีค่าสำหรับเขาคือความมีศีลมากกว่า
อืม
มีศีลที่บริสุทธิ์มากกว่าถึงมีค่า ไอ้เรานี่เห็นเงินทองเพชรพลอยเป็นของมีค่าแต่เขาเห็นศีลเห็นธรรมเป็นของมีค่าเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกนี้เปรียบเสมือนวัตถุเท่านั้นเอง
อืม อืม
สำหรับพวกเขานะมันไม่ใช่
อืม
สาระที่เอามายึดติด
อืม
เพราะเขาไม่ได้มายึดติดกับพวกนี้แต่เขายึดติดกับความเพียรในการสั่งสมบุญบารมีมากกว่า แต่บอกเลยว่าใครที่ไม่มีวัดระฆังแฝงตะกรุดเนี่ยได้
อืม
รับประกันว่าพุทธคุณเหมือนกันมีคำพูดว่าสมเด็จโตอยู่ที่ไหนเงินไหลที่นั่นเงินเยอะที่นั่น
โอ้ยอย่างนี้ก็ถ้าเรื่องเงินทองโชคลาภเมตตาเนี่ย
อ๋อแน่นอน
อันนี้คือ
แน่นอน
ตะกรุดนี้แน่นอนเลย
แน่นอน
สามารถเช่าบูชาได้ที่ ไลน์แอดมันตระสยาม หรือช่องทาง Facebook รายการมันตระสยามตามที่อยู่ด้านล่างนะคะ หมวยยินดีให้บริการทุกท่านค่ะ
หมวยคอนเฟิร์มเลยค่ะ